ดูม้าโมเมนตัมหน่อยม้าแคะหรือเปล่า
สเต็ปเด็กๆเขาเล่นกัน
เดี๋ยวเราลากให้สุดเสียงเลย
<laughs> เรียบร้อยยังไงออฟวันนี้
หรือทุกชิ้นเกินคาดแรงขึ้นนิดเดียวเนี่ยบางทีมันไม่รู้สึก
อาจจะไม่ได้แรงด้วยม้าน่าจะอยู่ที่คนขับหมดแล้ว สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะ ด้านหลังผมนี่ก็คือเจ้า Civic สามประตูที่คุ้นเคยกันอยู่นะฮะ วันนี้รถไม่ได้พังอะไรนะ มาเปิดฝากระโปรงเห็นอย่างนี้ก็ถ้านับเริ่มแรกก็คือเปลี่ยนเกียร์จากออโต้เป็น manual นะครับ ตอนนั้นเกียร์พังไปส่วนภายนอกก็เปลี่ยนไปเรื่อยฮะเดี๋ยวลิ้น เดี๋ยวล้อ เดี๋ยวหาง เดี๋ยวแรมมั่งแล้วก็เปลี่ยนภายใน แต่ว่าก็คงยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะตั้งแต่ทำมาก็ส่วนมากจะเน้นที่ข้างนอกมากกว่านะ อย่างล่าสุดนี่ก็ไปพ่นล้อพ่นยางอย่างที่เห็นกัน ตอนนี้ก็ล่าสุดคืออยู่สภาพนี้ ถามว่าตอนนี้มันพังไหมมันก็ยังไม่ได้พังอะไรนะคือมันก็ยังใช้งานได้ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ได้ขับด้วยก็ขับอาจจะอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างนั้นนะขับไปกินกาแฟกับน้องๆแถวบ้านคือเจ้าของเก่าทำมายังไงก็ขับอย่างนั้นนะครับมีก็เปลี่ยนพวกกองใส่ top fuel อะไรอย่างเงี้ยอันไหนพังก็ซ่อมมันนั้นปั๊มคลัตช์พังมู่เล่พังก็เปลี่ยนไปอันไหนพังก็ยังไม่ได้แบบทำการ modify หรือทำอะไรเยอะเต็มที่ก็เปิดฝาตั้งวาล์วหรืออะไรตอนนั้นเช็คกำลังอัดก็ว่าจะมาทำมันให้สมบูรณ์คือไม่ได้ทำแรงนะบอกก่อนมาทำให้มันสมบูรณ์เหมือนมานับหนึ่งที่เราอีกครั้งหนึ่งจากตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าก็ทำการ modify หรือทำอะไรมาบ้างแต่ก็ไม่น่าจะทำอะไรเยอะนะถามว่ามันยังใช้งานได้ไหมทุกวันนี้ก็ใช้งานได้อยู่แหละเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วนะถ้าจะมีตอนที่ใช้โหดๆก็น่าจะตอนที่แบบไปวิ่งในพีระเซอร์กิตตอนงาน Honda Fest เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วตอนนั้นพอมันร้อนมันตอนบ่ายแล้วก็ใช้ความเร็วเยอะๆแบบเราก็ลองเหยียบดูอะไรเงี้ยก็แอบมีน้ำมันเครื่องหายไปเหมือนกันพอมาเช็คดูนะครับด้วยความร้อนด้วยไม่รู้เครื่องหลวมด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะออกมาท่าไหนแต่ว่าบอกก่อนว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะไม่ได้ทำแรงอย่างที่บอกเอาแค่ให้มันสมบูรณ์ขับใช้งานได้
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโมเมนตัมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ผมออฟบีโปทำไมผอมลงอะไปโดนอะไรมานี่เราถ่ายกันทั้งช่องออฟแล้วก็ช่องเราเลยนะยังไงออฟวันนี้
ผมต้องถามพี่ดิว่ายังไงพี่วันนี้
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ไอ้คันเนี้ยมันใช้มา สามสี่ ปีแล้วตั้งแต่ได้รถมาถ้าใหญ่ๆสุดก็น่าตั้งแต่ตอนแรกๆแหละที่เปลี่ยนเกียร์แล้วนอกนั้นก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรพังก็ค่อยเปลี่ยนแต่ว่าอยู่ๆก็เซียนไม่เชิงเซียนอ่ะอยากมาเริ่มต้นที่เราอ่ะเออ
อ่าเพราะเครื่องมันติดรถมานานแล้ว
ใช่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรกลับมาเลยแล้วก็
ผมพี่ใช้มากี่ปีแล้ววะเนี่ยคันนี้
สามสี่ปีได้นะแต่คือไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องเลยนะถ้านับตั้งแต่ที่ไปเปลี่ยนเกียร์กับออฟตอนนู้นเลยเออเต็มที่ก็แค่เปิดฝาตั้งวาล์วอะไรตอนนั้นใช่ปะก็ใช้อย่างนั้นมาตลอดถ้าเกิดว่าใช้ต่อไปมันยังใช้ได้ไหมมันใช้ได้อยู่มันยังไม่พังแต่แค่อยากจะมาทำให้มันสมบูรณ์อาจจะไม่ได้แรงด้วยต้องบอกก่อนไม่ได้มาทำแรงนะเต็มที่ก็อาจจะนิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าต้องปรึกษากับออฟว่ามันไปได้แค่ไหนหรือว่า
อืม ครับ
step เริ่มต้นมันของคันเดียว
อ่าก็อาจจะแบบว่าตุกติกไปนิดนึง
นิดนึงอาจจะ
ไหนๆก็รื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แต่เดี๋ยวเรื่องจะทำอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้จริงๆต้องรอปรึกษากับออฟอันนี้ต้องเป็นฝั่งออฟแล้วยังไงต่อเพราะกระบวนการของออฟปกติเวลาลูกค้าเอารถเข้ามาก็จะยังไง
ก็ตอนนี้ เราอยู่ที่ Dyno Rev Spec คือคุยโปรเจกต์นี้กับพี่ตั้มไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยพอจะเข้าใจคอนเซปต์คอนเซปต์ของพี่ตั้มก็คือ maintenance เครื่องเป็นหลักก่อนให้มันสมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องควันที่มันเยอะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย overhaul ใหม่เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรทั้งตัวแหละเปลี่ยนแหวน
อืม
เปลี่ยนชาร์ปอ่าอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้เนี่ยก็ในเมื่อเราไม่ได้ modify อะไรไปเยอะ ก็เลยคุยพี่ตั้มเอ้ยมันมีโปรโมชั่น dyno อยู่เอามาวัดแรงม้าก่อนละกัน ก่อนรื้อก่อน overhaul เป็นยังไง แล้วหลัง overhaul แล้วพอเครื่องสมบูรณ์แล้วเป็นยังไง ได้แรงม้าขึ้นมาจากเดิมเยอะแค่ไหน เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่มีทางหรอกที่มันจะน้อยลงต้องมากกว่าวันนี้แน่นอน ก็เลยมาวัดแรงม้ากัน สักสอง run สาม run
ซึ่งปกติออฟก็จะทำแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมหมายถึงถ้าลูกค้าเข้ามา
ถ้าถ้า ถ้าเป็นเคสลูกค้าที่อยากจะทำเนี่ย อยากจะทำเครื่องใหม่ อัปเกรด modify อะไรอ่ะ ผมอาจจะเอาโปรโมชั่นเนี้ย ซึ่งผมดีลกับที่ dyno นี้ไว้โดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็ได้สิทธิ์จากพี่เบิร์ดเพราะเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วใช่
อ่าฮะและอีกอย่างหนึ่งผมว่าเจ้าของจะได้เห็นด้วยว่าก่อนมากับหลังมา
มันจะได้เห็น ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะความรู้สึกคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อะไรยังไงเออ
แรงขึ้นนิดเดียวเนี่ย บางทีมันไม่รู้สึกอ่า
อาจจะจับสัมผัสไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ต้องเอาตัวเลขมาให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ว่าตัวเลขมันหลอกไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจเช็ครถรับรถ
อืมอืม
มีตรวจเช็ครถ เจ็ดสิบหก รายการ คือเดี๋ยวนี้ทุกรถทุกคันเนี่ยผมจะมีการตรวจเช็ครถเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ารอบคันฟังก์ชันทั้งหมด มีอะไรใช้ได้ครบอะไรใช้ไม่ได้หรืออะไรใช้ได้แต่ไม่สมบูรณ์รวมไปถึงพวกท่อน้ำมัน
อืม
ระบบเบรกช่วงล่าง ส่งกำลังยางกันฝุ่น ลูกหมาก ลูกปืนล้อ ทุกอย่าง เจ็ดสิบหก รายการนี้แทบจะครอบคลุม แล้วบริการตรงนี้ไม่ใช่ว่าแค่พี่ตั้มที่ฟรีก็คือลูกค้าทุกคนเลยเข้ามาเนี่ยขออย่างเดียวลูกค้ามีมีเวลาจอดรถให้ มีเวลาทิ้งรถไว้ให้เราเช็ค เพราะว่าการเช็ครถ เจ็ดสิบหก รายการเนี่ยเช็คหยาบๆแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าเช็คเหมือนที่ผมให้ช่างเช็ค คือมันเช็คจริงๆ เช็คทุกจุดจริง ๆ แล้วก็มีรูปมีคลิปในการตรวจเช็คสรุปให้ อันนี้ใช้เวลาบอกเลยว่าต้องมี หนึ่งถึงสอง วันก็
ส่วนถ้าเขาจะทำขึ้นมานี้ทั้งหมดก็แล้วแต่จะทำไม่ทำก็แล้วแต่แต่เราบอกเราแจ้งไปว่าอาการเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้ว ใช่ใช่ครับ ผมก็จะแจ้งลูกค้าเสมอว่า ผมแจ้งราคาแล้วอย่าช็อกนะครับเพราะบางคนเขาไม่รู้ว่ารถตัวเองเป็นยังไง
อืม
เราก็เช็คแล้วก็ประเมินตามหน้างาน ผมเองผมก็จะเป็นคนแนะนำจะจับแยกเลย อันนี้เร่งด่วน อันนี้อันตรายนะ ต้องทำอันนี้รอบหน้าได้
ไว้ก่อนได้อ่า
ใช่หรือถ้าอยากนับหนึ่งใหม่งบพร้อมก็ลุยเลย
ก็ทีเดียวเลย
เรื่องระยะเวลาเราไม่ได้เร่งลูกค้าอยู่แล้ว เอาตามสภาพคล่อง
อือฮึ
ของแต่ละคน ถ้าอยากเช็คละเอียดก็ลอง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 เข้ามาดูได้
ลองดู อ่าได้ได้
ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูจากคันพี่ตั้ม แต่ก่อนหน้านี้เช็ค
<laughs>
เจ็ดสิบหก รายการเนี่ยผมก็มีทำคลิปสั้นๆทำอะไรออกไปแล้วบ้างแล้วล่ะ
อ่ามีไปแล้วเห็นอยู่ไปดูในช่องมันได้อืมเริ่มเลยไหม
นั่นแหละครับ โอเคพี่
ตอนนี้พร้อมขึ้นแท่นแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขามัดอะไรให้เรียบร้อย
ได้โอเค
นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดแรงม้ากัน ดูม้าโมเมนตัมหน่อยม้าแคะหรือเปล่า
<laughs> ม้าน่าจะอยู่ที่คนขับหมดแล้ว
อ่ะพี่ทายดีกว่ารถพี่กี่ม้า เดาได้เล่นๆ ปกติเนี่ยเครื่องตัวนี้สเปคโรงงานเนี่ยมัน หนึ่งร้อยสามสิบ
อ่า
ม้าที่ไฟวีน
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันลงล้อแล้วเนี่ยมันจะผ่าน load ต่างๆ เช่น ระบบส่งกำลังเพลาล้อยางทุกอย่างเลย
อืม
ปกติเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยมันจะอยู่ที่ล้อเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสิบแล้วกันหนึ่งร้อยสิบแรงม้าที่ล้อเนี่ยถือว่า perfect ถึงหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบประมาณนี้พี่ว่ารถพี่กี่ม้า
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งถ้วนๆอ่า
เอาแบบไม่เยอะก่อนดีกว่า
อันนี้น้ำมันอะไรพี่
อีกยี่สิบ
อ่า อี ยี่สิบอันนี้คันนี้จูนลอมไปแล้วนะเมื่อสามปีที่แล้ว
อ่าใช่ ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยว
แล้วก็น่ะอยู่ท่านั้นตลอดไม่ทำอะไรเลย
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะร้อยจริงเปล่าหรือว่ามากกว่าร้อยไปอีก
เออ หรือว่ามากกว่าร้อยอันนี้แบบเอาแบบต่ำๆไว้ก่อนเลยนะ
เดี๋ยวเราลากให้สุดเสียงเลย
<laughs> ตามนั้น
ใครยังไม่เคยเห็นห้องเครื่องโมเมนตัมนะครับ รอดูคลิปนี้นะครับ
ท่านี้ท่าเดียวเลยครับ
เดี๋ยวเห็นยันไส้ในอ่ะ
เดี๋ยวเห็นหมดทุกอย่างอ่ะรื้อหมดอ่ะ
หรือทุกชิ้นรอบนี้น่าจะมีคอยดีว่ะพี่เอาทรงหน่อยดีกว่าแล้วมันก็แรงขึ้นด้วยแหละคอยดีรางลิ้นพี่หัวฉีดด้วยหัวฉีดด้วยหัวฉีดด้วยแล้วกันเนี่ยชุดนี้เรียกว่าไล่ข้างให้เด็กมันดูหน่อย
อ่า ไล่ข้างเด็กมันดู
<laughs> เฮเธอก็ใช้นี้แหละไม่ต้องมาเปลี่ยนหรอกได้
ได้อยู่ถ้า เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่อง step ที่จะตัดสินใจ
ใช่เอาเรื่องเครื่องก่อนเพราะว่ามันสามารถทำตรงนี้ได้ก่อนอยู่แล้วไง
อ่า เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว่ามันยังไง
เดี๋ยวค่อยเปิดดูอีกทีพี่เพราะเฮดเฮดมีอยู่แล้วปะ
ใช่ เฮดติดรถมาเลยใช่
อืม
ตอนนั้นที่ตีตีหลังเฮดไป
ไล่ข้างทั่วไปนั่นแหละพี่
step เด็กๆเขาเล่นกัน
โอเคเอาเลยดีกว่า
ลุย
ไอ้ยะร้อยยี่สิบเอ็ด
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะฮะ
บางคนอาจจะแบบโฟกัสไปที่ <coughs> ตัวเลขพวกนี้ใช่ไหมแรงม้ากับแรง torque อะไรพวกนี้
ครับ
แต่ผมอยากรู้ระบบการทำงานมันเลยเนี่ยไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยมันคืออะไรมันทำงานยังไงเห็นเวลาคนเขาต้องกด
ไอ้นี่ พี่เคยดูเรื่องนี้ไหมคนเหล็กสองศูนย์สองเก้าอ่ะ
เอาแล้ว กลัวไม่ใช่สาระแล้วเนี่ยกลัวมุกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ
ที่ที่ที่นางเอกแม่งปล่อยอาโนลงไปในบ่ออ่ะ
แล้วก็ลงมาท่านี้ใช่ปะนี่ก็ตลกไปเรื่อย
ก็ไอไอไอตัวเนี้ยเอาเอาแบบว่าเข้าใจง่ายเลยดีกว่าก็คือก่อนที่เราจะวัดแรงม้าเนี่ยเมื่อกี้พี่จะเห็นก่อนที่ผมจะกดตรงเนี้ยผมจะมองหน้าน้องเขาสบตาเล็กน้อยอ่าแล้วก็ส่งสัญญาณอันนี้คือการ
อืม อ่าฮะ อืม อืมอ่าใช่ใช่ ว่า
calibrate รอบของรถกับของ dyno ให้มันตรงกัน
ไอ้ลูกกลิ้งเนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ครับให้มันตรงกันผมก็จะดูที่จอตรงนี้เป็นหลักพอตรงนี้ สามพัน ปุ๊บผมก็จะบอกน้องสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงกับของผมหรอกอ่าพอผมบอกน้องปุ๊บน้องก็จะ
อืม
calibrate ปุ๊บมันก็จะ สามพัน เท่ากัน
อืม
ทั้งจอทั้งรถ
เวลาเราดูในจอความเร็วรอบตรงนี้กับตรงนี้จะเท่ากันแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ในการใช้โปรโมชั่นผ่อนหลังอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะมีค่าที่เขา
อ๋อ อือฮึ
calibrate ไว้เวลามาจูนรอบหน้าก็จะใช้ค่า calibrate เท่าเดิมเราก็จะต้องใช้วิธีนี้เพื่อที่ว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะได้มาใช้ตัวเลขเดิมมันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนข้อมูลมันจะได้อ้างอิงกันได้แค่นั้นครับแล้วก็ส่วนหลังจาก
อันนี้
calibrate แล้วเนี่ยผมก็จะเริ่มวัดแรงม้าปกติเนี่ยผมจะกดคันเร่งที่ สามพัน แล้วก็ให้มันเก็บ Data เก็บข้อมูลเพื่อมาขึ้นเป็นกราฟถ้าเราไม่ได้กดปุ่มเขียวมันก็จะไม่บันทึกให้เราก็จะไม่มีกราฟ
อ่าฮะ อ๋อ
ดู
พูดง่ายๆคือถ้าเราเริ่มจะไอ้นี่เมื่อไหร่นะเราก็กด
อ่า เราจะบันทึกตอนรอบที่เท่าไหร่เรากดปึ้งแล้วเราก็ย่ำเลยมันก็จะเก็บให้เนี่ยตั้งแต่เนี้ยช่วงนี้คือช่วงที่ผมกดแล้วมันก็จะบันทึกมา
อ่า อืม อย่างอ๋อก็ที่บอกนี้จะเริ่มที่ประมาณสามพัน
ใช่ครับโดยประมาณเนี่ยครับประมาณเกือบเกือบ
อืมอ่าฮะตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับผมจะกดก่อน สามพัน แล้วก็ย่ำขึ้นไปเลยอ่ามันก็จะเห็นกราฟตั้งแต่
อ่า
สามพัน รอบไปจนถึงเรายกคันเร่งเลยแค่นั้นเองครับส่วนสีแดงก็จะเป็นเบรก
โอเค อืม
dyno เราก็จะเบรกที่เท้าด้วยแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งช่วยเบรกด้วยเราจะไม่ได้แช่ตลอดก็ประมาณนี้เกินคาดที่ผมหยุดวัดเพราะว่า run ที่สามปกติเนี่ยคือการวัดแรงม้าเนี่ยมันมีเรื่องตัวแปรอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราวัดวันนี้ตอนบ่ายเราวัดพรุ่งนี้ตอนคืนก็จะไม่เหมือนกัน
อ่า อือฮึ อ่าฮะ ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าอุณหภูมิอากาศที่มันเข้า intake เข้าไปมันก็มีผลความร้อนของเครื่องก็มีผล run แรกเนี่ยผมถือว่าผมไม่นับเพราะมันเป็น run แรกเครื่องมันจอดพักอุณหภูมิมันยังไม่ได้เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมมันจะให้แรงม้าที่สูงที่สุดแต่ละยี่ห้อแต่ละรถไม่เหมือนกันแค่นั้นเองผมจะเริ่มนับจาก run ที่สองนี่แหละมันก็โดดขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยเห็นไหมอ่าพออุณหภูมิได้ปุ๊บเราก็ได้แรงม้ามาสูงสุดมาให้เห็นต่อมา
ใช่อืม
run สุดท้ายเหมือนกับเรา confirm มาอีกทีแล้วกัน
อ่าฮะ
ว่าแม่งเท่าไหร่กันแน่ก็ออกมาประมาณนี้เฉลี่ยแล้วรถพี่แรงม้าสูงสุดที่อุณหภูมิที่ดีที่สุดประมาณนี้แหละ
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสี่ร้อยยี่สิบสี่ใช่ประมาณนี้แรงบิดก็ถือว่าไม่น่าเกลียดพี่ปกติแรงม้าร้อยยี่สิบเนี่ยแรงบิดก็จะอยู่มาสิบสองแต่นี้ก็สิบเอ็ดปลายๆก็ไม่ได้แย่อะไรก็เดี๋ยวมารอดูตอนทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วกันผมคาดหวังว่าให้มันไม่ต่ำกว่าร้อยสามสิบอ่ะ
ยี่สิบยี่สี่ มานี้ ก็ต้องดูว่าเราทำอะไรไปบ้างถูกป่ะตอนนี้ผมผมกับออฟก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแต่เดี๋ยวรอดูก่อน
อันนี้คือกราฟที่พี่เบิร์ตจูนไว้จูนถนนนะไม่ได้ขึ้น dyno รอยต่อ
อือฮึ อ่าฮะ
Vtec ก็เป็นรอยต่อที่จากความรู้สึกแค่นั้นเอง เทคเปิดเร็วมันจะเป็นยังไงเทคเปิดช้าจะเป็นยังไงอย่างอย่างอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะขยับ
อ่าฮะ
Vtec ได้อีกถ้าเกิดเรามาอยู่บน dyno แล้วก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าตอนที่มาจูนเก็บบน dyno แล้วเนี่ยรอยต่อตรงเนี้ยจะเปลี่ยนไปจะเนียนกว่านี้อีก
ตรงนี้จะไม่ตกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้เนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ยมันยังมีเป็นแอ่งลงมานิดนึง
อ่าฮะ
อ่าถ้าเก็บบน dyno อ่าถามว่าบางบางคนบางคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องขึ้น dyno ก็เนี่ยขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้เก็บรายละเอียดที่เรามองไม่เห็นถ้ามาอยู่บน dyno ปุ๊บเราจะเห็นทุกอย่างว่าแต่ละช่วงใช่
บางทีวิ่งถนนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีห้อยตรงนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับเราจะเห็นเลยแต่ละช่วงแต่ละอันนี้เป็นยังไงอันนี้แต่แต่อันนี้คือผมว่ามันโอเคนะกราฟสวยไม่มีหลุมไม่มีหยักถือว่าพื้นฐานสมบูรณ์สามปี
อือฮึ สามปี
ใช่
สามปีที่จูนเก็บไป
ใช่ใช่ใช่ถือถือถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เนี่ย
อ่า อืม
torque ก็ยังต่อเนื่องไม่ได้แบบทิ้งดิ่งลงไปตรงนี้ก็แฟดกันโอเคก็ไม่มีอะไรแรงม้าก็เนี่ยยังยังยังไม่ร่วงเลย
อืม
จริงๆยังยังได้อีกหน่อยนะแต่แค่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องเดิม standard รอบ แปดพัน นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วแต่เดี๋ยวเรามาจูนเราลองเปิดรอบได้ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้มันเกียร์อะไรเกียร์สามเกียร์สาม
เกียร์สาม อันนี้ผมวัดเกียร์สามนะเพราะว่าเฟืองท้ายมันไม่ได้จัดถ้าวัดเกียร์สี่เนี่ยก็จะหืดขึ้นคอละ
อ่าฮะ น่าจะห้อยลงมาหน่อยใช่ไหมเพราะ
ใช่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 มันมันจะลากใช้เวลาลากรอบนานนะครับมันก็จะโทรมเครื่อง
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ มันจะสุดที่สามนะเพราะว่าส่วนใหญ่เพราะอันนี้มันเป็น เอส สี่สิบ ด้วย
อ่าใช่
มันแบบท้ายมันจะ
เฟืองท้ายมันสี่สี่จุดสอง
ยาวๆหน่อยเออมันจะยาวๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ยิ่งถ้าขับในเมืองนะแทบไม่ได้ใช้เกียร์ห้าเลยคันนี้อันนี้ก็คือที่เกียร์สามอันนี้เพราะส่วนใหญ่เขาก็วิธีนี้กันปะ
ถ้าเกียร์มันชิดก็ใช้เกียร์สี่เฟืองท้ายจัดจัดหน่อยต้องดูอัตราทดอัตราทดเกียร์
อ่าฮะอืม แล้วแต่รถแล้วแต่คันก็ต่างกัน
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่นี้ก็เป็นที่สามรอบที่แปดพัน
ใช่ครับใช่ครับอย่างถ้าเกิดเป็นเครื่อง B เฟืองท้ายสี่เจ็ดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะวัดที่เกียร์สี่ไปเลยประมาณนี้ครับ
อือฮึ ประมาณนี้นี่ฮะตัวเลขที่ออกเฮ้ยทายผิดไปตั้งยี่สิบกว่าเราก็ไม่โลภไง <coughs> เราก็ทายนี่ไปก่อนเออ
แต่ถือว่าพื้นฐานดีพี่
โอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวกลับไปโอ้
กลับไปอู่
หรือ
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 เดี๋ยวรอดูโมเมนตัมรื้อเครื่องนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปป่วนที่อู่ต่อวันนี้จบ step การวัด
ใช่
dyno เท่านี้
ใช่ใช่
อันนี้อ่ะ